FC หลายท่านหลายคนโทรมาว่าใจบุญฝันไปว่าซั่นหลังจากที่หมู่เฮาเดินทางไปจอมปลวกเนาะอ่าหลังจากที่เอาง่ายๆว่าที่ฝันเกี่ยวจอมปลวกสองมื้อน่ะเฮาก็ได้เดินทางไปไอ้ที่จอมปลวกพญานาคกันบ่
อืม
แม่น
อ่าไปหันแล้วเฮาก็ได้ไปเสี่ยงธูปเสี่ยงหยังเนาะไปเสี่ยงเสี่ยงธูปแต่ว่าก็มีความอัศจรรย์อยู่สำหรับมื้อเสี่ยงธูปมันก็ได้
จ้ะ
อืมเสี่ยงธูปนี่เสี่ยงเที่ยวแรกเป็นเป็นเลขอีหยัง
เที่ยวแรกนี่เลขอ่าเป็นเป็นแปดหาเลขเลขสามคือจังมันมันจางไปเลยแหมที่แรกเห็นเป็นเลขสามอยู่
เว้าสู่ FC ฟังก่อน
อืม
บัดนี้พอเบิ่งใหม่ใหม่เบิดจนธูปน่ะเหลือห้าแปดบัดนี้หนูก็เลยอ่ามาอธิษฐานอ่า F F C บอกว่าให้จุดอีกรอบแน่ว่าซั่นก็เลยอธิษฐานว่าปู่ถ้าสิให้เลขตัวนี้ก็ขอให้จุดออกมาตรงกันเด้อว่าซั่นจุดออกมาเที่ยที่สองก็เป็นหนึ่งห้าแปดรอบแรกน่ะมันเป็นสามแปดห้าแต่ว่าเลขสามนี่มันลบไปเลย
อืม
ค่ะ ตอนเห็นใหม่ๆเนี่ยเห็นเลขสามอยู่ก็เป็นนาอัศจรรย์อยู่เด้ จุดถูกออกมาสองเทียเลขตรงกัน
หลังจาก ได้เลขได้เบอร์มาจากคุณแล้วนี่กลับมานี่ก็คือมื้อนี้มื้อคืนที่สองแล้ววันเถอะ
แม่นขึ้นที่สอง
อืม แล้วฝันเกี่ยวบ่ได้เสี่ยงบ่เลขซุมนี่เลขไอ้ธูปนี่ได้เอากลับมาเสี่ยงอีกทีหนึงบ่
เอากลับมาเสียงบาดนี้มึกอ่าฝันฝันเห็นพญานาคฝันเห็นพญานาคลอยน้ำอ่างามงามโตสีเขียวออกเขียวเขียวฟ้าฟ้าคำๆนะแหมบาดนี้ป่าปะเถียงกันอยู่ในอยู่ในความฝันเลยว่าหนูเลยว่ามันเป็นพญานาคเด้ว่าซั่นมันคือปลาตองไงเนี่ยว่าซั่นเพิ่นเลยว่าบ่แม่นพญานาคเด้หั่นน่ะว่าซั่นบัดนี้เพิ่นก็สู้หัวขึ้นน่ะนะงามงามเอาหางตีน้ำอยู่ หางตีน้ำบัดนี้พากันแล่นขึ้นมาสิมาเอิ้นคนไปเบิ่งว่าไปเบิ่งพญานาคไงว่าซั่นแล่นขึ้นมาเห็น เห็นงูนี่แหมงูเป็นสีฟ้าที่อันเฮ็ดหัวใส่เฮาจังซี่คือจังสิเข้ามาหาเฮานี่น่ะเต็มหลักเสาอยู่เป็นเป็นคือจังกุดนี่ล่ะ อยู่ในความฝันน่ะ
อืม
เอาตกลงเห็นงูให้เห็นนาคนี่เอา
ที่อ่าอยู่ในน้ำน่ะเป็นนาคแต่ว่าบัดแล่นขึ้นมาสิมาเอิ้นหมู่น่ะเป็นงูน่ะเต็มหลักเสาคือจังหลักเสากุดที่มีสี่เสาน่ะแหมเปิดเลื่อยลงมาจังซี่หัวมันสิจังซี่น่ะแหมสิไล่แต่เฮาก็เลยมา
อืม
งู
เอิ้นหมู่
งูเป็นสีบ่
เป็นสีคือกันกับนาคเลยฟ้าๆเขียว
โอ
อื้
ๆเพิ่นก็เลยว่ามันบ่แม่นงูมันเป็นนาคน้อยว่าซั่น
ม
อืม
เพิ่นว่ามาเอิ้นเพิ่นคนก็ไปเบิ่งเต็มอยู่ว่าซั่น
แต่ว่าตัวใหญ่อยู่ในน้ำน่ะเป็นสีเขียว
แม่นโตใหญ่เห็นอ่าคือจังเป็นโตคือจังอันที่ฝรั่งเขาอุ้มมันแหมที่พญานาคหั่นแหม
ที่เป็นข่าวของฝรั่งอะเนาะตัวยาวๆผ้าทหารอุ้มแม่นบ่
ค่ะค่ะแม่นจ้า แม่นแม่นเป็นโตจั่งซั้นล่ะแต่ว่าเป็นสีเขียวเขียวเขียวงามอีหลีเขียวมรกตออกฟ้าๆน่ะแหม
อืม อืม
บัดนี้เพิ่นก็เอาหางตีน้ำว่าซั่นแล้วก็เฮ็ดหัวใส่เฮาจังซี่ล่ะเฮ็ดยิ้มใส่เฮาอยู่น่ะ ในความฝันน่ะ
ยิ้มได้พร้อม
ยิ้มพร้อม
แม่นยิ้มคือจังงวดนั่นน่ะหนูหนูฝันจังซี่เนาะตอนนั้นมันออกอ่า171เด้หนูก็เลยว่าเอ้านาคมันก็เป็นเจ็ดแฮ่งมาเห็นงูอีก
อื
ค่ะ หลังจากที่เอาเอาเลขที่ไปจุดอยู่อ่าจอมปลวกมาเสี่ยงเลยนี่ค่ะนั่นล่ะ
อืม
งู
ก็เลยมาฝัน
เอาเอาเอาง่ายๆว่าเสียงเสียงตัวใดเสียง158หรือเสียงเสียง 58
เสี่ยงอ่าหนึ่งห้าแปดแล้วก็ห้าแปดนี่ล่ะ
โอ้158กับ 58
แล้วก็แม่เขียนอันเลขสามไว้นำเพราะว่ามันจางๆอะนะก็เลยเอามาเขียนใส่กันเขียนสามห้าแปดแล้วก็หนึ่งห้าแปดไว้เท่านี้ล่ะก็มาฝันเลย
อืมก็ฝันจั่งซั้น
แม่นคือมันมัน
ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งก็ให้ FC เพิ่นพินิจพิจารณาเอาเราก็บ่ตีให้ล่ะว่าสิเป็นจั่งใดเออแต่เก่าแล้วคันฝันเห็นพญานาคจั่งซี้เคยเคยถูกเลขบ่
เคยถืองวดนั้นถือถือหลายความที่มันออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งน่ะเพิ่นเลยว่าใจบุญสิตีเป็นตัวใดหนูก็เลยว่าเอ้าพญานาคก็เจ็ดถึงตัวน้ำก็สิเป็นหนึ่งแล้วเพิ่นมุดขึ้นมุดลงมุดมุดขึ้นมุดลงอยู่หนูว่า
อืม อืมงวดนี้ก็คือกัน
แม่น
หลังจากเสี่ยงเลข85 นี่
บ่ว่างวดงวดนี้บ่ได้มุดขึ้นมุดลงในสู้หัวขึ้นจังซี้แล้วก็ยิ้มใส่เฮาแล้วก็เอาหางน่ะตีน้ำไปตีน้ำมา
โอ้ชูหัว
หางเล่นน้ำแต่ว่าหัวมายิ้มใส่เฮา
อยู่ ค่ะเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้มุดขึ้นมุดลงคือจั่งเก่าก็เลยว่า
ชูหัวขึ้น ในส่วนพญานาคนี่อาจสิตีเป็นลางก็ได้เดะเพราะว่าอยู่ล่างบัดนี้แล่นขึ้นมาค่อยมาพ้อ
อืม
อืม
เออแล่นแล่นขึ้นมาเอิ้น
งูเดะ
อืม
คนเนาะ
อ่าแล่นขึ้นมาเอิ้นคนนี่ค่อยมาพ้องู
เป็นไปได้ เป็นไปได้
งูอยู่เทิงเดะพญานาคอยู่ล่างแม่นบ่
อืม
มันเลขเทิงชุดนี้ก็สิสรุปว่าอาจสิมีเทิงบนเทิงล่าง
ครับ
นะอยู่อยู่ในฝันเดียวกันที่เสี่ยงนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ณที่นี่บอกไว้ก่อนเด้อครับ ว่าอันนี้คือเลขส่วนของใจบุญแม่นบ่
ส่วนใจบุญ
อ่า ส่วนใจบุญยังยังบ่แม่นเลขพญานาคของบ่าวแซมดิ
ค่ะ
เออเลขพญานาคบ่าวแซมก็ฝันแล้วคือกัน
อ่า
ค่ะ
ก็ก็ก็ได้
ฝันแล้วบ่
ฝันแล้ว
มาแล้วเออก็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 ได้มาคร่าวๆซะกัน
อืม อ๋อครับ
นะแต่ว่าก็ฝันแล้ว แต่ว่าว่าข้าวก็ก็บ่ข้าวดอกคันความฝันเพิ่นมันมักสิเข้านะก็คือกันกับฝันกำนมนี่ล่ะเห็นบ่
อืมอืม
ฝันกำนมเฮามองข้ามไปอย่างดุเดือดเลยเนาะ
ครับ
อืม
มาตามตัวล่าสุดพี่บ่ได้ลืมข้าวเลยเอากำนมทิ่มไปเลยแหม
เขา
เพราะว่าในกำนมเฮาคิดว่ากำไว้แล้วเฮาคิดว่าเลขมันถูกแล้วครับ
อา อืม
อืม
แต่เฮาบ่ได้ตีความฝัน
ที่จริงแล้วกรรมเนี่ย เนาะ
ครับ
กรรมนี่เป็นเก้าว่าคันเลขออกแล้วตีถูกปานหยัง
แม่นปานหยัง
มือก็หา
กรรมเป็นเก้าเออ
ตรงเป๊ะเลย
นมก็ศูนย์
กรรมเป็นเก้านมกับศูนย์
มือหาติ
อืม อันนะบัดนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ที่เป็นคลิป อ่า ตัวเลขพญานาคเนาะคือตัวเลขบ่าวแซม
อ่าแมนก็คือแยกออกไปชัดเจนเลย
เอ่อ ในส่วนนี้ของเลขใจบุญ
ครับผม
เนาะคือว่าก่อนหน้านั้นนี่ก่อนที่เฮาสิได้เดินทางไปพุ่นเนาะก่อนสิเดินทางไปจอมปลวก
ค่ะ
เอ่อเฮาก็ฝันเกี่ยวกับรถนี่ล่ะรถตู้เนาะ
แม่นฝัน
รถตู้
ฝันว่าได้นั่งกลางรถตู้
อืม
อืม
นั่งกลางว่าซั่นแต่ว่าจักสิไปไส
กลาง
อืม
ฝันคือคือล่องสิขี่รถไปนำกันหลายๆคนน่ะว่าเจ้าของกับลูกน่ะนั่งอยู่ข้างกลางว่าซั่น
นี่
อืม
อืม
อืม แต่ว่าเลข
หมายเลขทะเบียนนี่หยังบัดนี้
เจ็ดห้าเก้าศูนย์
7590กลางของ7590คือเลขหยัง
แม่น ห้าเก้า มันสิเป็นเจ็ดห้าเก้าศูนย์ก็สิเหลือห้าเก้าห้ากับเก้า
อืม กลางเนี่ย
กลางแมนหาหากับเก้านี่คืออยู่กลาง
กลางนี่คือหาเก้า เนี่ย อันนี้ก็นาแนม เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยมาพองขึ้นมาเนี่ยมาพองูขันที่เปรียบเทียบโยงใส่กันในฝันเนาะขึ้นมามาพองู
ครับ
เนี่ย
อืม
เจ็ดห้าเก้าศูนย์มันบ่
ค่ะเจ็ดห้าเก้าศูนย์
นานละ งูนี่ก็ที่เป็นเจ็ดคือกันบ่งู
เป็นเจ็ดพญานาคกับเจ็ดเพราะว่า
เออ
แม่นบ่
งู
คันคันคันในในในฝันหนูฝันเนาะคันคันเป็นงูเหลือมนี่สิบ่มีเจ็ดคือจังงวดนั่นน่ะหนูฝันว่าได้ได้เอางูเหลือมใส่ตะคูมาหนูเลยโอ้ยเลขงวดนี้บ่บ่มีเจ็ดดอกว่าซั่นก็เลย
อืม อืม
เอาแต่เก่าหนึ่งนะมันเลขพญานาคนี่ล่ะก็เลยถือก็เลยตัดเจ็ดไปเลยอะตัวใดที่จะซื้อโยงกันกับเจ็ดจังซี่นะแหมค่ะ
อืม
ให้ตัดออก
อื ม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นงูมีเกล็ดพญานาคพร้อม
เออคันฝันจังซั่นตีจังไดบัดเอาลองพินิจพิจารณาเบิ่งดูบัดนี้
ครับผม
คันฝันจั่งซั้นล่ะติ
เฮาเสี่ยงเลข อ่าแต่ว่าให้สิตีฝันสิตีเป็นเลขบ่ฝัน
เลขก็ก็สิตีเป็นเป็นเจ็ดหนึ่งเท่านั้นแหละแล้วก็ก็ก็กับเอาเลขในเสียงฝันน่ะแหมค่ะก็สิเอาเท่านี้ล่ะ
อืม
ตามแต่ตอนนี้เด้นี่ ค่ะ
คือว่าตอนแรกนะตั้งใจบุญมากเลข อ่าเจ็ดหากับเก้าหา
ค่ะ
พอไปจุดธูปมามันได้แปดหา
แปดห้าบะ
อันนั่งตรงกลางรถตู้สิเป็นตัวนี้ได้บ่คิดว่า
กะกะรถก็อาจจะเป็นได้ก็เพราะว่ามันเป็นรถเด้ฝันว่าได้นั่งกลางรถ อันนั้น
อืม
อ่า
มันหาเก้าเนาะบัดนี้
อ่า
อืม
ไปจุดธูปมาสองเที่ยมันเป็นแปดห้าไหมคะ
อ่าแปดห้าห้าแปด
อืม
แม่นกะ
แปดห้า
ห้าแปด
แม่นบ่
อืม
แม่น
อย่าลืมว่าห้าเก้าเก้าห้าเด้
กะ
อ่า
คันสมมุติว่าเฮานั่งรถนั่ง
แม่น รถ
อ่า
ตรงกลาง
อ่า
เลขอยู่นั่งตรงกลางก็คือเก้าห้าห้าเก้าแม่นบ่
อืม
แม่น
เก้าห้าห้าเก้าก็สิมาเป็นห้าแปดก็สิไปตรงเลขทูปคันเฮาสิเว้าเตะเข้าโกเจ้าของนี่
แมน อ่า
อ่านะเปลี่ยนจันอ่าก็แล้วแต่ดุลพินิจของ FC ดอก เออ ผู้ใดเคยฝันลักษณะนี้เออได้ตัวใดอ่าเห็นเป็นตัวใดเคยถือตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับ
ครับ
อืมถือว่าแบ่งปันกันเนาะแบ่งปันแนวทางตัวเลขกัน
เอาเดี๋ยวให้ใจบุญย้ำตัวเลขอีกเทื่อนึง
อ่า
อันอันนี้คือเป็นเลขเลขถูกเนาะค่ะ
อ่า
ที่ที่ไปจุดที่ฟันเห็นอ่าอ่าจอมปลวกพญานาคสองคืนติดที่ได้เดินทางไป
ครับ
ค่ะ นี่
ครับ
แต่ว่าส่วนที่ฝันเห็นพญานาค FC ที่ตีเป็นตัวใดกะก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปขึ้นมาแต่ละช่องลองเบิ่งเนาะค่ะว่าเป็นตัวใด
ครับ ในส่วนที่เห็นนี่ก็คือสามแปดห้านี่คือจุดถูกครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะแล้วเรา
อ่า
ตัวเลขมันหายไปเด้
มันหายเลขสามมันหายมันเหลือแต่แปดห้าไหมคะ
ตัวเลขสามหายไป
อ่า
ว่าแม่นหายแต่เลขสามเลขแปดคงทีแต่ว่าหายเลขห้าก็หาย
เลขห้าก็หาย
อ่า
หายหายก้นหายออกไปเลยเหลือแต่ขีดทั้งหน้า
อย่าได้
อ่า
คล้ายๆกับเลขหนึ่งนะ
อ่า
อืมอ่าแล้วก็จุดครั้งที่สองนี่ก็คือหนึ่งห้าแปด
แม่นมาตรงกัน
หนึ่งห้าแปดยังครบ
อ่า
ยังครบเหลือเด่นชัดชัดเจน
ชัดเจนเลยอันอันสองเนี่ย
อ่า
ค่ะ
หลังจากที่จุดครั้งแรกไปแล้วมันบ่ชัดก็เลยขอโชคขอใช้อีกรอบสอง
อ่า
ครับ
เมื่อนั้นมันมีการไล่สดมา FC ก็เลยบอกว่าจุดให้อีกรอบนะ
แม ม่นขอจดอีกแห
อืม
คือว่าอันนี้นะ
น่จดอีกรอบว่าซั่น
คือว่าทางใจบุญนะหยุดจุดอ่าหยิบถูกมาอันที่สองเนี่ย คือขอเลยว่า
ขอ
จังใดก็ให้มาสองโตให้ในสามโต
ค่ะหลายมา
แม่นบ่
อืม
ตรงกันถ้าปู่จะให้ลูกให้หลานอีหลีนะคะบัดจุดออกมามันก็เลยมาเป็น158ไหมคะมันก็เป็นเลขอ่าคือกันจังซี่ไหมคะ
อืม อืมอืม
อืม
เป็นแต่เลขหนึ่งเพิ่มแต่เลขหนึ่งมา
อืม
ค่ะ
แต่เลขไทยนี่คือกันเป๊ะเนาะ
ค่ะ
ห้าแปดแปดห้า
อืม
ค่ะบัดนี้กลับมาได้จุดธูปตัวนี้แล้วกลับมาหนูก็มาฝันเห็นพญานาคล่ะค่ะ
อืมอืม
อืม นั่นเห็นบ่
นี่ล่ะมีแต่เลขชุดนี่ล่ะ
เอา แต่เก่าคันฝันได้เห็นพญานาคแต่เก่ามันได้เงินได้ทองเคยได้เงินได้ทองก็สิบ่ได้คือเก่าหั่นบ่เว้าแล้วก็ได้เนาะ
ค่ะจัง เนาะ
อืมอ่ามื้อนี้บ่นั่งข้างกันครับมื้อนี้เป็นผู้มาสัมภาษณ์อืมมาสัมภาษณ์อ่า
ก็ยังสิเสี่ยงต่อก็ยังสิเอาเลขชุดนี้เสี่ยงต่ออยู่เนาะ
ค่ะ
อืม
คันคันมันเข้าแล้วหนูก็จะไว้ตอนหัวมันนอนหนูก็สิฝันอยู่นั่นล่ะ
ฝันดีทุกมื้อ
อืม
ค่ะสิฝันดีทุกมื้อ
บัดนี้ในส่วนของทั้งอ่าเลขพญานาคที่เพิ่นไปเอาที่เพิ่นเคยให้ถูกมา3-4งวดที่มานี่บัดนี้ได้โทรติดต่อเพิ่นตลอดบ่ช่วงนี้ก็ได้ก็เออ
โทรโทรโทรทุกมื้อคือเก่า
มีการสอบถามมีการอิหยังกันตลอดแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้เดินทางไปไปบ้านดอกติ
บ่ทันได้เดินทางไป
อืมเอาก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปเลขพญานาคเนาะเพื่อเพื่อบ่ให้เป็นการสับสน
อ่าเป็น ครับ อ่า
เพื่อบ่ให้เป็นการสับสนผู้เบิ่งก็ได้
แมน แมน
ปฏิเอ้าทั้งเลขเจ้าของทั้งเลขพญานาคมันมาสมสัวกันหลาย
อ่า อ่าตกลงปล่อยไหนเลขคือว่าคือ
ค่ะ
เออเออเออนั่นล่ะเออ
กันอหย่างสินะ
อันนี้มันก็สิได้ชัดเจนขึ้นเนาะ
ใช่
ครับ
เอาก็สรุปเด้อพ่อพี่น้องเด้ออันนี้คืออ่าคือบ่เขียนเลขทะเบียนรถลงนำแหน่
เอาเขียนเลขทะเบียนรถถ้าทาง FC อยากเอาไป
อ่าเขียนเลขทะเบียนรถลงนำแหน่ ไปเปรียบเทียบกันเออเปรียบเทียบกันเลขทะเบียนรถก็ได้อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึงนะครับเดี๋ยวสิเขียนเลขทะเบียนรถให้
อะ
อืมเอาเขียนเลย
เอานี่
ทะเบียนรถ
เขียนเลขทะเบียนรถอืมอืมเลขทะเบียนรถ
ถ้าทาง FC อยากเอาไปจับซื้อ อ่า ภายในสีตัวนี่เอาไปสลับกันจังไดกะล่องเบิง
งวดบางหนึงก็ได้นี่เด้ล่ะอ่าได้น้ำเก้าศูนย์นี่เด้ล่ะออกดีดีดอกอ่ะ
นี่ค่ะ
อืมนะทะเบียนรถเจ็ดห้าเก้าศูนย์ว่าจันครับอยู่ล่างสุด
อ่าก็สรุปเด้อว่าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้อ่าในส่วนของเลขใจบุญนะครับ เลขใจบุญพาโชคอ่าเป็นเลขปู่พญานาคที่ไปเสี่ยงอ่าธูปอยู่จอมปลวกพญานาควันต่อ
ถูกแจ้งค่าย
ครับ
ไปอ่าซึ่งเสี่ยงธูปก็คือเสี่ยงสองเทื่อเทื่อแรกได้สามแปดห้าแต่ว่าเลขสามนี่หลังจากเลขครบทุกตัวแล้วเลขสามหายไปเลยเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเลขห้าก็ให้เห็นอยู่เห็นเลขห้าเรียบร้อยแล้วอ่าเลขแปดกับเลขห้านี่ชัดวันต่อไป
ครับ
ค่ะ
อ่าหลังจากเลขแปดเลขห้าครับชัดแล้ววันนี้เลขห้าก็ค่อยจางไป
ครับ
อืม บัดนี้จุดกะเลขมันหายก็เลยบ่มั่นใจว่าปู่เพิ่นสิให้ชัดเจนบ่ก็เลยอ่าอธิษฐานขอรอบที่สอง
อธิษฐานจิตอีก
อ่าอธิษฐานขอรอบที่สองกับจุดคือเก่ากันที่แม่นตัวนี้อีหลีก็ให้เป็นเลขตัวเก่าเด้อก็มาจุดตูครั้งที่สองก็เป็นหนึ่งห้าแปดตัวบนเปลี่ยนครับ ตัวบนสุดคือเปลี่ยนเปลี่ยนจากเลขสามเป็นเลขหนึ่งแล้วก็ห้าแปดยังคงที่อ่าส่วนล่างสุดนี่ก็คือ เลขรถตู้นะครับ เป็นหยังคือเอาเลขรถตู้มาชนโชว์นำเพราะว่าก่อนสิเดินทางไปพุ่นฝันว่าได้ขี่รถตู้ก่อนขี่รถตู้แต่ว่าได้นั่งกลางรถ
อืม
อ่าได้นั่งกลางรถฉะนั้นแล้วก็เลยเอาเลขรถตู้มาโชว์นำเพื่อที่ไปประกอบกับคำสารภาพในส่วนเลขถูก
อืม
อืมเอาเอาสั่นตัวเนาะ
ครับ
อ่าชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับจังไหนกะมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาครับพ่อพี่น้องครับอ่าคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้นะครับก็สิจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเว้าจากันต่อคลิปหน้าที่เป็นคลิปตัวเลขพญานาค
ครับ ครับ ครับ
นะที่มีความเป็นมาจังไดอย่าพลาดคลิปต่อไปครับ FC ครับ
ครับผมครับ